ไปกันค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับวารุณี วันนี้วารุณีจะพาทุกคนไป
ป่าอะไร
ไหน
ไปทุกคน
ที่ไหนเที่ยวยังไง วันนี้เรามาชมสวนยางพาราค่ะ
ไปเก็บยางกัน ไปเก็บยางกันเก็บขี้ยางเหรอ
สวนยางพารา ช่วงนี้เขาน่าจะพักหน้ายางนะคะ
ดูต้นยาง
นี่เขาก็จะบำรุงต้นไว้ เสร็จแล้วก็ดูต้นยางพาราสูงใหญ่มากๆค่ะ
นู่นทุกคน
ช่วงนี้เขาก็น่าจะพักต้นยาง พักหน้ายางเนาะ ไม่มีการ
มีแต่ต้นใหญ่ๆค่ะ
กรีดยาง อันนี้เขาก็จะทายาเหมือนรักษาแผลต้นยางเอาไว้
สวนยาง
เพื่อจะไว้ทำการกรีดในรอบต่อไปที่เปิดหน้ายางเนาะช่วงนี้ก็
พารา ต้นใหญ่ๆมากๆ มากมากเยอะเยอะเยอะ
จะพักหน้ายาง
มากมากใหม่ๆหลายๆต้น
ดู นี่เขาก็จะป้ายยาแดงๆเนี่ยเห็นไหม
วันนี้จะพาทุกคนดูเนาะ
ต้นนี้ดีกว่าทุกคนนี่ เขาก็จะทายาไว้แดงๆ
อันนี้เขาก็จะ
เหมือนกับเวลาเราเป็นแผลเราก็ทายาเนาะ อันนี้ต้นยางเขาก็สมานไว้ นี่ที่เป็นรอยกรีดไว้ น่าจะเป็นนู่นต้นยางสูงชะลู นี่หน้ายาง เวลากรีดมันเขาก็จะหยดลงตรงนี้ นี่ ก็เหลือแต่ยางแห้งๆไว้ตอนนี้ นี่ กระดาษใส่ยางเขาก็จะมาคว่ำไว้ทางนี้ ก็น่าจะเป็นเวลาการพักหน้ายางค่ะช่วงนี้ จะเป็นการบำรุงต้นเนาะ จะเป็นการบำรุงต้นในสวนยาง หนาปกคลุมด้วยใบยางเขียวชอุ่มค่ะช่วงนี้กำลังเขียว ต้นยางที่นี่ต้นใหญ่มากทุกคน ก็จะป้ายไว้ทุกต้นเลย นี่ อันนี้เป็นยางที่หยดไว้ แต่ยางที่หยดไว้กับต้นไม่เหม็นเหมือนกับยางที่เขากรีดไปนะ ฝากติดตามวารุณีด้วยนะคะทุกคน อยากรู้ว่าวารุณีจะพาไปไหน กดติดตามวารุณีไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ